เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปล้มวัวกัน
ลูกวัวที่หนึ่งมาก่อน
ไม่เขาซ้อมเขาซ้อมหลายรอบเลยเขาเลยเหนื่อย
ลูกวัวที่หนึ่ง
อ่ะ
เออ ลูกวัว เออ ลูกวัวต่อยต่อย
มึงบูกันอย่างเงี้ยแหละเมื่อกี้กูดูอยู่
ทุเรศ
มันต้องทำมืออย่างนี้ไป
เหมือนลงแบบว่ายน้ำห้าสิบเมตร ตอนซ้อมไม่มีเลยตอนนี้ไม่
น่าจะปล่อยให้มีขี้ตาไปค่ะ
งานบูก็มา